เฮงก็ส่งมาให้ประมาณนี้นะครับเฮงนะครับสครู Thailand นะครับผู้ผลิตน็อตมาแล้วครับยี่สิบกว่าปีนะครับเชื่อถือได้นะครับนะก็ที่นี่ สวยงามแน่นอนนะครับแล้วแผงนี้นะครับนะแจกเลยต้นคลิปนะครับถ้าใครอยากได้นะครับคอมเมนต์มานะครับแชร์เปิดแชร์ กราบสวัสดีครับนะครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับดันโลล้านนานนะครับวันนี้นะครับเราได้สปอนเซอร์ใจดีครับเจ้าเดิมนะครับที่สปอนเซอร์เวฟแดงไปนะครับก็คือเป็นน็อตเลสทั้งคันนะครับบริษัทเฮงนะครับได้ติดต่อผมมาอีกครั้งหนึ่งว่าคุณน้ามีอะไรอยากเปลี่ยนไหมอยากแต่งรถมีรถอะไรที่กำลังปั้นอยู่ไหมนะครับผมก็บอกว่ารถผมกำลังปั้นอยู่แต่ยังไม่เสร็จนะครับจะมีเวฟแดงส่งไปที่ตู่คลองแพนะครับแล้วก็เวฟบางลมก็อยู่ที่พี่ตู่คลองแพนะครับสองคันแล้วก็สมายอยู่ที่ร้านพี่เปียกนะครับหนึ่งคันแล้วก็โนวาอยู่ที่ร้านพี่เปียกอีกหนึ่งคันนะครับแล้วก็เครื่องอยู่ที่กรุงเทพ นะครับที่ช่างเอกนนท์อีกหนึ่งคันครับรวมเป็นสี่คันนะครับมันยังไม่เสร็จนะครับผมก็เลยไม่มีรถมาปั้นก็เลยคุยกับทางแอดมินว่าเออพอดีมีรถเพื่อนผมเนี่ยอบตดุ๊กเขาอยากเปลี่ยนมันผมนะครับนะเพราะว่าเปลี่ยนเลสแล้วมันสวยนะครับนี่มาดู อบตดุ๊ก เขาใส่ดั้งเดิมอยู่ฮะ
ดั้งเดิม
น็อตทองแต่มึงอยากเปลี่ยนเลสทำไมเนี่ย
เรียบๆไงจริงๆอยากใส่ตั้งแต่แรกแล้ว
ฮะ อยากใส่แต่แรกไม่มีขาย
เออมัน
อ๋อตอนนั้นไม่มีขายนะครับเพราะว่าน็อตนี้เนี่ยซื้อแต่ตั้งแต่เริ่มปั้นรถเนาะกี่ปีแล้ววะ
เออ โหสามปีแล้วกันเด้
สามปี
รถนี่สามปีแล้วกันนะ
สามปีแล้วนะฮะอันนี้คือน็อตรุ่นเก่านะฮะก็เดี๋ยวเราจะมาลื้อออกกันนะครับเฮงก็ส่งมาให้ประมาณนี้นะครับเฮงนะครับสครู Thailand นะครับผู้ผลิตน็อตมาแล้วครับยี่สิบกว่าปีนะครับเชื่อถือได้นะครับนะก็ที่นี่ สวยงามแน่นอนนะครับแล้วก็มีน็อตเนี่ยสไตล์ใหม่ๆเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยน็อตชุดสีเนี่ยจากปกติอันนี้มันเป็นหัวเฟืองนี่เขาเรียกว่าหัวเฟืองเห็นไหม เห็นในกล้องไหมฮะนี่หัวเฟืองนะแต่ตัวใหม่เนี่ย มันเป็นแบบก้นหอยอ่ะ หอยอ่ะ มันมันถือว่าเป็นงานคลาสสิกตัวเก่าเนาะ
อืม
แต่มันเป็นรุ่นใหม่อะฮะเมื่อก่อนพวกโนวาเลยเขาจะใส่แบบเนี้ยนะเก่าๆแล้วเรามาใส่แบบนี้ก็ดูแบบยุค เก้าสิบ ดี สองสิบ ดีไงครับก็แล้วแต่เรื่องครับมีแบบทุกทุกทุกแบบครับนะมีขายนะครับก็สามารถเข้าไปดูที่เพจเฮงสคูตรงนี้ได้เลยครับมีน็อตทั้งมอไซค์บิ๊กไบค์นะครับแล้วก็รถยนต์เนี่ยเต็มห้องเครื่องเนี่ยจัดให้ได้หมดนะครับแล้วก็มีพวกสายเบรกอะไรแต่งเนี่ยมันมีหมดเลยนะครับนะที่นี่นะครับนะ นี่อันนี้ใครอยากได้นะอันนี้ผมแจกเลย แผงนี้นะครับนะแจกเลยต้นคลิปนะครับถ้าใครอยากได้นะครับคอมเมนต์มานะครับแชร์เปิดแชร์สาธารณะนะครับเปิดสาธารณะนะครับผมจะเข้าไปดูที่แชร์ในเพจดันโลล้านนานะครับว่าใครแชร์คลิปนี้บ้างแล้วก็เปิดสาธารณะนะครับใครที่ไม่เปิดผมจะไม่เห็นนะครับว่าแชร์นะครับนะอันนี้ใครอยากได้นะ เป็นของซุปเปอร์คัพนะครับ บางโซ่เนาะชุบของซุปเปอร์คัพของเฮงนะครับ นะครับก็พิมพ์มาครับอยากได้อันนี้แล้วก็แชร์คลิปไว้นะครับนะครับเขียนที่บนโพสต์เลยนะครับนะ แล้วก็ อันนี้ เขาเรียกว่าอะไร
มือลิง
มือลิงนะครับนะ แบบแบบงานเลดงานชุบงานไทเนียมนะครับนี่ของเวฟนะครับใส่ได้หมดนะครับทุกรุ่นแล้วก็บอกมานะครับแล้วสายเบรกสีชมพูนะครับนะใส่ได้ทุกรุ่นนะครับนะ อ่าใส่ได้ทุกรุ่นเนาะ
อืม
อืมนี่แล้วก็มือเบรกอันนี้ก็ของเฮงหนึ่งสองห้าดิสนะครับนะหนึ่งสองห้าดิสใครอยากได้บอกมา เห็นหรือเปล่าในกล้อง
เห็นอยู่
อันนี้พักเท้าหลัง ของเฮงอยากได้บอกมานะครับอันนี้คือต้องขอบคุณเฮงนะครับเขามีกิจกรรมดีๆครับมาให้เพจตะโลนาก็ขอบคุณมากนะครับแล้วนี่เป็นที่คล้องเขาเรียกว่าที่คล้องน้ำที่คล้องหมวกอะไรพวกนี้ครับที่อยู่ด้านหน้า
อ่า
อยู่ด้านหน้าใครอยากได้ก็ที่แขวนหมวกเออ
วันนี้ สล็อปเลยเหรอก็ซื้อแกงอ่ะ
เออเราซื้อแกงพวกฟีโน่อะไรเนี่ยควรใส่หรือว่าหนึ่งสองห้าไปใส่ก็ได้พวกคุรุอะไรอยากได้ก็อยากไปใส่ก็จัดได้นะครับพิมพ์มาแล้วผมจะสุ่มเอานะครับแล้วมีตัวแมสนะครับ <laughs> ใครอยากได้ก็จัดมาแมสโควิดเยอะแล้วก็ตัวนี้รถผมมันใส่ไม่ได้นะลองไปใส่ดู ลองไปใส่กันดูนะครับนะว่าจะได้หรือเปล่านะครับมันติดอะไรนะตอนนั้นตอนนั้นอะ
มันมันห่างเกินอ่ะมันสูงมันสูงเกิน
มันสั้นไปเนาะ อ๋อมันสูงเกินลองเอาไปดัดแปลงกันดูนะครับไม่งั้นก็เอาแค่หัวหลังไปใส่นะตัวนี้ก็แพงแล้วเท่าไหร่เนี่ย
อ่าแพงอยู่
สองร้อยห้าสิบบาทแล้วก็มีแน่นอนนะครับนะไม่ใช่แพงนะคือว่า
อ่า
ถ้าได้ไปคุ้มนะครับตัวนี้แล้วก็ตัวนี้อีกอันหนึ่ง ขายึดดัมหลังนะครับนี่ ของรุ่นไหนเอ่ย ของยาวตัวยาวนะครับตัวยาว ใครอยากได้ก็จัดไปครับพวกใส่บังลมพวกอะไรเนี้ยน่าจะได้อยู่นะครับส่วนพวกนี้นะครับก็เป็นน็อตเป็นเป็นน็อตอันนี้แบบสไตล์ใหม่เนาะเขาเรียกว่ายังไงเขาเรียกว่าอะไรเอ่ยเดี๋ยวนะหัวก้นหอย นี่
แกะแกะได้ปะ
แล้วนี่นี่หัวแบบธรรมดาเดี๋ยวลูกมันจะเปลี่ยนอยู่ แล้วอันนี้ผมเอามาแจกอีกอีกคลิปนึงนะครับตัวนี้มาแจกนะครับเพราะพวกนี้มันจะเป็นน็อตน็อตแข็งอ่ะ ใครก็อยากได้อะตัวเนี้ยนะครับบอกไว้เลยนะครับของต้องมีฮะนะแต่ถ้าใครไม่ได้จากที่ผมนะก็ติดต่อที่เฮงเลยนะครับเพราะว่าเขามี น็อตแบบสำเร็จรูปนะครับขายนะก็ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยววันนี้ ได้มีโอกาสนะครับจะมาเปลี่ยน น็อตชุดสีทุกจุดนะครับแล้วก็น็อตแข็งของอบตนะครับโอเค เดี๋ยวเชิญเลยฮะ
ไอ้เหี้ย
<laughs> เชิญเลยครับเชิญอบตเลยครับบรรเลง
เอานอกแข่งกันบ่
น็อตแข็งก็ได้ง่ายดี เดี๋ยวใส่น็อตแข็งก่อนเพราะว่า
ง่าย
อันนี้เป็นน็อตสีทอง
ยากอยู่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูกูถามว่าแจกไหมน็อตเนี่ย
โอ้มันเก่าแล้วอะ
ฮะ เดี๋ยวกูไปใส่น็อตไหน <laughs> เดี๋ยวไปใส่รถไหน
เก็บไว้ เออ ผมมันมีคู่มือเลยเนี่ยมันมีคู่มือเรียบร้อยเนี่ย
ไหน
นี่
นี่แกะมีคู่มือใส่น็อตอ๋อนี่ไงบอกว่ายาวกี่เซนกี่เซนใส่กี่ตัว นี่กี่ตัว โอเคใส่เลยบรรเลงมาครับเดี๋ยวมาดูอบตดูเขาแกะกันนะฮะอันนี้ก็จะไล่แกะนะครับเดี๋ยวมาดูโฉมด้านข้างนะครับว่า มันเป็นสีอะไรนะสีเดิมมันเป็นสีทองแบบนี้นะฮะ สีทอง ไล่มาครับข้างหลังเป็นสีทอง ข้างหน้านี่เป็นสีทอง นะฮะตรงนี้สีทองเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนใส่สีเงินกันนะครับนะ นี่ก็ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวผมจะ ไล่น็อตสีเลยแล้วให้ดุกไล่น็อตแข้ง นะครับอันนี้เป็นน็อตก้นหอยนะครับเดี๋ยวลองดูมาว่าใส่ได้จะเป็นไงนะครับมันก็เป็นเซตของเขาเลยนะครับเขาจัดมาให้แบบนี้เลยครับถือว่าการใส่นะครับสะดวกสบายนะครับนะเพราะว่าเป็นเซตเลยครับไม่ต้องมาหาว่าตัวไหนเป็นตัวไหนแล้วก็มีคู่มือให้อีกด้วยนะครับ นะ โอเคเดี๋ยวผมจะแกะด้านนี้นะครับ โอเคครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่งนะฮะก็เป็นตัวนี้นะครับมันเป็นน็อตเฟืองคือผมได้มานานแล้วครับเนี่ยฮะ เดี๋ยวผมจะมาใส่ตรงหน้านี้นี่สี่ตัวนะครับเดี๋ยวอย่างสวยครับอย่างหล่อ นะฮะ โอเคเดี๋ยวลุยกัน หลังจากหายไปสิบวันนะครับหายไปสิบวันครับพอดีผมติดโควิดครับนะครับเรียบร้อยไปสิบวันครับกักตัวสิบวันนะครับวันนั้นนะครับใส่กันตอนเย็นนะครับแล้วก็ฝนมันตกครับก็เลยเลิกไว้ถ่ายอีกวันนึงแต่มาวันที่สิบแปดอ่ะผมติดโควิดนะครับ จนถึงวันที่ยี่สิบแปดนะครับออกก็เลยกลับมาถ่ายนะครับให้อีกทีนึงนะครับตอนนี้เราก็ใส่น็อตนะครับของเฮงสคูนะครับที่เขามาให้นะครับของรถพี่ดุกนะก็ใส่ไปเรียบร้อยนะครับทุกจุดนะครับไอจุดที่จะมีจุดชุดสีเนาะ
อืม
ชุดสีตรงนี้ครับเป็นก้นหอยเงี้ยตรงนี้ก็มี ข้างบนนี้ เห็นไหม
นี่เอามาหน้านี่ดีกว่า
เออข้างหน้า ข้างหน้านะฮะแล้วก็ พวกแกนล้อนี่ผมก็ใส่ แกนล้อน็อตเบรกน็อตจานเบรกนะน็อตไฮไลท์เป็นน็อตแข้ง นะครับน็อตแข้ง นะครับยกชุด แล้วก็ประมาณนี้นะครับที่เหลือก็ยังไม่ได้ใส่นะครับเพราะว่าไม่ได้ผมไม่ได้ขอมานะครับก็เป็นพวกนี้ กันตกยังไม่ได้ใส่นะครับอันนี้ไม่ได้ขอมาเดี๋ยวไปซื้อเองนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวถามเจ้าตัวเป็นไงบ้างครับเปลี่ยนน็อตสี
ว่า เออก็ดีครับ งาม
ฮะ
งามขึ้น
เรียบขึ้น
เออเรียบเรียบคาดลายออนอยู่ที่ไม่ได้เปลี่ยนนะ
อ่าเดี๋ยวจะรอเปลี่ยนอีกนะครับทรงก็จะประมาณนี้อ่าถ้าเราใส่สีเลดไปมันแล้วแต่คนชอบนะครับนี่ เพราะว่ารถมันจะดูแบบเรียบๆผู้ใหญ่หน่อยเนาะเรามันผู้ใหญ่เนาะ
อืม
จะจะสามสิบกันแล้วนะครับ <laughs> เมื่อก่อนก็ จะเน้นสีสันหน่อยแต่ ทรงตอนนี้เขาเขาจะเล่นสีแบบเป็นสี powder coat กันเนาะ
เออ
พวกโค้งพวกโช้คอะไรพวกเนี้ยฮะ เขาเน้น powder coat กัน นะครับพวกผมก็แต่งแบบแนวยุคแรกๆนะครับประมาณนี้ล้อดำนะครับเมื่อก่อนก็ยัง เมื่อก่อนไม่มีนะล้อดำอ่ะ
ผมก็มี
น้อยมาก
อ่า
แต่ตอนนี้เห็นใครก็ใส่ล้อดำกันหมดนะครับนะ นะประมาณนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับทางเฮงสคูนะครับนะ Nothing Thailand เลยนะครับตรงนี้นะครับอยู่มานานยี่สิบกว่าปีนะครับนะแล้วก็เนี่ยฮะของแจกนะครับใครที่สนใจก็คอมเมนต์แล้วก็แชร์มาได้นะครับเดี๋ยวผมจะสุ่มแจกเอานะครับนะโอเคก็วันนี้ก็ขอบคุณทางบริษัทเฮงมากนะครับนะวันนี้ก็ไปก่อนครับเดี๋ยวคลิปหน้า ใครที่อยากได้น็อตอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปแจกแถวบ้านอีกทีนึงเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับกติกาเป็นยังไง นะ สำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนครับขอบคุณเฮงสคูมากนะครับใครสนใจน็อตนะครับที่นี่นะครับพลาดไม่ได้ครับถูกๆนะฮะขึ้นตรงนี้เลยนะครับนะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ